One, two, three, four.
เออ สวยมากเลยทุกคนหันมาโบกมือ bye bye หน่อย
พากูมาทำอะไร ฮะ
ถ่ายวิดีโอ
พาฉันมาทำอะไรที่นี่ถามก่อน มาได้เลย เขาบอกว่ามันมียวมให้เก็บนะคะซึ่งยวมนี่คืออะไรดิฉันก็ไม่รู้จักนะคะเขาบอกตรงนู้นนะคะที่สีเขียวๆฉันก็ดูต้นไม้ต้นใดก็สีเขียวหมดนะคะมีสีน้ำตาลบ้างลอมแหลมลอมแหลม ตอนนี้คือเขา เขาลงน้ำแล้วค่ะ
แต่ละคนก็
เขาฮื้อเตวค่ะเขาฮื้อเตว
อาโซดาโซดาเร็วเตียวเตียว
ดิฉัน ต้องฮื้อตัวอีกนะ เขาเราขึ้น เขาไปด้วยเหรอ
เอา งองแง
ถามหรือยังถามถามหรือยัง
รสชาติเป็นไงยวม
บาฮูจ้ะ
เอาว่าหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้
บาฮูเหมือนเตากับอีเตาอยู่ในน้ำเอ๊ะ
หมดจะถ่ายรูป หัน หันมาโชว์หน่อยค่ะหน้าตายวมเป็นยังไง ต้องหมุนหมุนเออแล้วดึงอ่ะทำเป็นเปล่า
เอง บ้านกูก็มีต้นมะม่วงต้นลำไย เออทำไมมันมี เอามาพันไม่ได้เลย
เอ้ย
ตามใช่ไหมเป็นที่นี่
เอาไว้ด้วยหัวเนี่ย เขากำลังทำอะไรกันโซดา
เขากำลังเด็ดยวมอยู่ ด้วยความจริงจัง เสื้อเขียวนี่คือคนในพื้นที่นะคะเป็นมัคคุเทศก์ที่เราจ้างมาโดยเฉพาะในงานนี้
ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ
ใช่แล้ว ส่วนเสื้อดำนั่นเราจ้างมาต่างหากเสื้อดำกับเสื้อดำลายนะคะเราจ้างมาต่างหากจ้างมาเด็ดยวมโดยเฉพาะ ยวมที่นี่
คนไหนคนไหนจ้างแพงสุด
พอกันนั่นแหละค่ะ
ชอบลื่นล้มพอกันใช่ไหม
พอกันเลย เนี่ยหิ้วไปนั่นเราต้องจับตามองเขาให้ดีนะคะเขาอาจจะแอบเอายวมของเราไปขาย เราลงทุนกับงานนี้มามาก
จะไปไหนได้ตอนเนี้ย
รถเราอยู่ไหนชี้เขาดู
รถอยู่ นู่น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 
เฮ้ยทำไมรถเหลือแค่นั้นอ่ะ เฮ้ยรถหายว่ะ คุ้มไหมเนี่ยกลับไปรถหายทำไง
ถ่ายถ่ายวิดีโอ
อ๋อไม่ต้องถ่ายถ่ายนู่นก็ได้
ไหน
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อนแป๊บนึงนะ
คืออะไร
เนี่ย
ปลาเขาขาดิ
โอ้โห เอาโซ่ทำท่าหาปงหาปลาสิ
เดียวโอ้ไปมีไปละ
เดี๋ยวคุณครูยังไงอะ ตอนนี้เรามาทำไมที่นี่คะคุณโซดา
เรามาแจกใบงานเด็กค่ะ
เป้าหมายสำคัญของเราอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แจกใบงานเด็กมาทั้งหมด ยี่สิบห้า กิโล ถึงไหม ไม่ถึง สิบกว่ากิโล <laughs> มากันทั้งหมด
มากันกี่คนคะครู
หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคนค่ะ
มีเด็กนักเรียนกี่คนคะที่มาแจก
สอง อ๋อ เด็กนักเรียนนี่นะคะ โอ้โห นับไม่ถ้วนค่ะ หนึ่งคนค่ะ <laughs> ทุ่มเทมากเลยนะคะ
คุณคุณ
เนี่ยก็ไหลใครก็ย้อย รถก็บึกบักบึกบักบึกบักอ่าฮะ
ไหนยังไม่เห็นเจ้าของ ว่ายทวนน้ำอีกต่างหาก อ้าวไปไหนมา อ้าว
ไปไหนมา
ไปไหนมา
อ๋อ
อ้าว ว่าจะถ่ายวิดีโอหมูตกขึ้นมา ก็ได้บรรยากาศ